สวัสดีจ้า กินข้าวผัดปูข้าวผัดกุ้งเอ๋สถาพรเป็ดย่างซื้อมาให้ ซื้อกระเพาะปลามาให้เขาบอกว่าซื้อให้แม่เผื่อกินวันพรุ่งนี้ นะก็ได้กินวันนี้จริงๆแต่ตอนเช้าอ่ะไม่มีเวลาอุ่นถ้าเขาไปซื้อข้าวแกงก็ไม่อร่อย ข้าวแกงมันเหมือนกับว่าฝีมือมันตก ฝีมือมันตก อ่ะอันนี้ก็มีผักชีมา ใส่ลงไปใน กระเพาะปลา ร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกับไม่ร้อน ร้อนไหมเนี่ย กระเพาะปลา แล้วนี่ก็ข้าวผัด แล้วก็ใส่อันนี้ลงไป มีมะนาวด้วยนะ มีอะไรอ่ะ มีผักกาดหอม <laughs> ใส่ลงไป พริกขี้หนู กระเพาะปลาไม่ค่อยร้อน เมื่อกี้เราว่ามันเดือดจัดเลยนะแต่พอมันมาโดนแอร์เย็นๆตรงนี้ไงมันเลยไม่ร้อน เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู อันนี้ค่ะ นี่ข้าวผัดปูกุ้งเดี๋ยวปรับแสงนิดนึงมันมืด จะได้ดูสว่าง กระเพาะปลาไม่ร้อน เมื่อกี้คุณแม่ว่ามันเดือดปุดๆแล้วนะ แต่มันไม่ร้อนไม่รู้กินพริกขี้หนู เดี๋ยวต้องไปอุ่นใหม่ ข้าวผัด ปู ข้าวผัดปูกับกุ้งเดี๋ยวซื้อมาให้ สถาพรสแตนเลส เอบอกว่าโอ้ซื้อมาทำไมให้แม่เยอะแยะเขาบอกให้แม่กินเผื่อวันพรุ่งนี้ด้วย เขาขายสถาพรเป็ดย่างด้วย ขายเป็นชายด้วย ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปู กินข้าวผัดปูข้าวผัดกุ้งกับปลาพ่อปลา กับคุณเอสถาพรสแตนเลส ขอให้รวยเป็นหมื่นล้าน ซื้อให้แม่กิน กระเพาะปลา แล้วก็ มีเห็ดหอม สถาพรสแตนเลสหรือว่าสถาพรเป็ดย่าง เมื่อวานมาวัดพื้นที่แม่จ้างเขาทำประตูสแตนเลส หน้าต่างก็เป็นสแตนเลส เพราะสแตนเลสมันไม่ต้องทาสี เบื่อพวกช่าง ทาสีจะเบื่อ มาบ้านแม่แล้วมาทำสกปรกแล้วแม่เหนื่อยต้องทำงานบ้านไง แล้วมันทำข้าวของในบ้านเราพังอีก ทำหน้าต่างก็เป็นสแตนเลส มันไม่ต้องทาสีไป10 ปีนะ เพราะมันไม่เป็นสนิมไง ข้าวผัดก็อร่อยแห้งข้าวผัดแห้งเลย ผัดแห้งแล้วก็ไม่มัน ก็เช้ากินข้าวแกงไม่อร่อย เหมือนกับว่าเขาให้ลูกจ้างทำฝีมือตกไงหวานอย่างเดียว ข้าวผัดอันนี้อร่อย ข้าวผัดอร่อย คือเขาผัดจนข้าวมันแห้งแล้วไม่มันไง แล้วข้าวมันเป็นเม็ดเม็ด เห็ดหอม อืม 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 โอ้ยอิ่ม อร่อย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  มาดูนี่แหละนี่ ต้ม สุริยันจันทราโอสถไว้ อันนี้เจ้าคุณบอกว่ากินเจ็บๆก็เอ๋เขาซื้อมาให้สถาพรเป็ดย่างสถาพรสแตนเลส เมื่อคืนน่ะต้องมาวัดพื้นที่ไง พรุ่งนี้เขาจะมาติดตั้งแม่ทำประตู2 บานสแตนเลสทำหน้าต่างสแตนเลส แล้วก็ทำถาดอีก2 อันสแตนเลสหมดหลายหมื่นเนี่ย หมดกินหมดเลยนี่ให้คุณผู้ชมดูนี่กินหมดเลยค่ะหมดเลยค่ะเอามาดูนี่ อันนี้ต้ม สุริยันจันทรา น่ารับประทานไหม สุริยันจันทราเนี่ยซองละ100 บาทมันจะแก้โรคข้อเข่าเสื่อมรูมาตอยป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระในเม็ดเลือดขาวนะ เนี่ยเดือดปุดๆคุณผู้ชมเห็นไหมเดือดปุดๆเดือดปุดๆเลย กินร้อนก็ได้กินเย็นก็ได้นะ นี่เห็นไหมฮะเดือดปุดๆเดือดปุดๆเลย อ่ะ เดี๋ยว จะมาเทให้คุณผู้ชมดู เทให้คุณผู้ชมดูเนี่ยกินน้ำเนี่ย ร้อนๆอร่อยน้ำมันอ่ะ สุริยันจันทราโอสถสุริยันจันทราโอสถ ซองละ100 บาทเนี่ยจะเป็นแก้วอย่างเงี้ยได้10 แก้ว เนื้อมันก็กินได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมเนื้อมันก็กินได้ด้วย เนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู โอนเงินมาเลยซองละ100 บาทแก้ข้อเข่าเสื่อมรูมาตอยป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วก็ลดอนุมูลอิสระในเม็ดเลือดขาวเนี่ยจะ แบบนี้ได้10 แก้ว น้องช้าง อีเจ๊ช้างแชร์คลิปแม่ไปหน่อย แชร์คลิปแม่หน่อย กดแชร์คลิปแม่หน่อย แชร์คลิปให้แม่หน่อย นะคุณผู้ชมก็ เจ๊ช้างมันบอกว่าสั่งอะไรวะลิ้นจี่จักรพรรดิมา2 โลโลละ180ดำกับเม็ดแตดหมาอีกอ๋อ แล้วเจ๊ช้างไปสั่งทำไมอ่ะที่ทางจังหวัดอ๋อเจ๊ช้างย้ายจากภาคใต้มาแล้วนี่ใช่ไหม อุ้ยมือฉันช้ำไม่รู้โดนอะไรเนี่ยดูสิไม่รู้โดนอะไร มือฉันช้ำอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยดูสิ โดนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวต้องทายาหม่องนะฮะ ไปจับอะไรร้อนก็ไม่รู้นะอาจจะโดนอะไรที่มันร้อนก็ได้ รับสมัครพนักงานนะคะ รับสมัครพนักงานนะคะอายุ 25 ถึง 50 นะคะเดือนละ 15,000 ทำงาน 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะที่ THC คลินิกการแพทย์แผนไทย สนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยนะคะ @leena.gang @leena.gang ค่ะ สมัครมาเลยค่ะสมัครมาเลยค่ะรับจำนวนมากนะคะ วันละ500เดือนละ 15,000 ไม่จำกัดวุฒิจบอะไรก็ได้ ไม่ต้องใช้วุฒิเลยค่ะ สมัครเข้ามาเลยค่ะ เมื่อกี้ฝนทำท่าจะตกแม่ก็เลยวิ่งขึ้นไปเก็บผ้าแล้วค่อยมาไลฟ์สดเนี่ย วิ่งขึ้นไปเก็บผ้าเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวมันตากไว้ตั้งแต่เช้าไงขึ้นไปตากตั้งแต่ 7:30 อ่ะ รับสมัครนะคะแพทย์แผนไทย สนใจก็โทรมาเลย 0816304622 หรือ Line @leena.gang Line มีแอดนะคะ leena.gang ค่ะ สเปรย์สมุนไพรโลละแสน11 ชนิดนะคะขวดละ500 บาทยาหม่องดีที่สุดในโลกตลับละ150นะคะสนใจสั่งซื้อก็ โอนเงินมาเลยค่ะทักไลน์มาเลย @leena.gang @leena.gang หรือโทรมา 0816304622 น้องช้างแล้วขอบคุณมากนะน้องช้างขอบคุณมากมากเลยเดี๋ยวจะส่งยาไปให้กินน้องช้างทักไลน์มาหน่อยส่งที่อยู่มาให้แม่หน่อยเดี๋ยวส่งพวกสมุนไพรที่แม่ทำขายอยู่ไปให้เจ๊ช้างกินสัก10 กว่าอย่าง ทั้งยาหม่องทั้งสเปรย์เอาไปฝากแม่เจ๊ช้างแล้วก็ทั้งสมุนไพรพวกสุขไสยาพวก อมฤตโอสถมหาวัฒนะโอสถสุริยันจันทาปราสาทกันโอสถอมตะทิพกาศโอสถ อภัยสารีโอสถเดี๋ยวจะส่งไปให้เจ๊ช้างเจ๊ช้างทักไลน์มาหน่อยส่งที่อยู่มาหน่อยเดี๋ยวคุณแม่จะส่งไปให้นะคะ นี่อมตะที่ประกาศโอสถนะคะอมตะที่ประกาศโอสถค่ะ นะคะ สองแก้หัวร้านแก้ร้อนใน สุกสายยาแก้มะเร็ง นะแก้ความดันสูงแก้เบาหวานแก้โรคเกาต์แก้โรคเครียดนอนไม่หลับอัลไซเมอร์รับประทานแล้วจะนอนหลับสบายกินอาหารอร่อยมีขนาด10 ซอง300ขนาด10 ซอง200ขนาด50 ซอง500ค่าจัดส่ง100 บาทค่ะ นะคะ อาภัยสารีโอสถดีท็อกล้างลำไส้ขับประจำเดือนนะคะซองละ100 บาท คัมภีร์ธาตุโอสถกินและตาหวานดูหน้าเด็กไป30 ปีซองละ100 บาทนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะอภัยสารีโอสถมหาวัฒนะลดความอ้วนคัมภีร์ธาตุโอสถกินแล้วตาหวานหน้าเด็กนะคะยาหม่องตลับละ150 บาทแคปซูลแก้โรคมะเร็งแก้โรคริดสีดวงทวารแก้โรคน้ำเหลืองเสียแก้โรคเอดส์แก้โรคซิฟิลิส อ๋ออีเจ๊ช้างบอกชวนมาดูคิงคองเลยอีเจ๊ช้างกูแดกมหาวัฒนะเนี่ยกูผอมไป12 กิโลนะเจ๊ช้างรู้ป่ะ คุณแม่เนี่ยกินมหาวัฒนะอ่ะ จาก80ตอนนี้เหลือ68เองนะน้ำหนักคุณแม่ เนี่ยตอนนี้เหลือ68 กิโลเอง กูเป็นผู้หญิงไม่ใช่กระเทยอีดอกทองทำไมต้องไปผ่าหีดอกทอง เป็นผู้หญิงค่ะไม่ได้เป็นกระเทยค่ะ ไปผ่าหีทำไม ขอบคุณสุปนัทพิมพ์ให้แม่ปักบุตรแล้วค่ะ นัชรีบอกมาดูคิงคองดอกทอง <laughs> เจ๊ช้างดอกทอง <laughs> กูผอมลงไปตั้ง12 กิโลมันจะมาเรียกกูคิงคองได้ไงแล้ว นะน้ำหนักลดไปตั้ง12 กิโลค่ะตั้งแต่มาเปิดคลินิกได้2 เดือนค่ะเนี่ยมหาวัฒนะโอสถลดความอ้วนนะคะกิน7 วันลดความอ้วนได้10 กิโลเลยโอนเงินมาเลย100 บาทค่าจัดส่ง100 บาทซื้อ12 ซองค่าปี มหาวัฒนะโอสถมหาวัฒนะโอสถ อมฤตโอสถกินแล้วโคยใหญ่กว่านิโก นะสมรรถภาพเสริมสมรรถภาพทางเพศคนที่แบบนกเขา ไม่ขันหลังเร็วอย่างเงี้ยนะคะก็กินอมฤตโอสถอมฤตโอสถอมฤตโอสถนะคะเสริมสมรรถภาพทางเพศ ช่วยให้อสุจิแข็งแรงต่อต้านการเกิดเนื้องอกและเซลล์มะเร็งชะลอความชราแล้วก็แก้โรคความดันโลหิตสูงและลดไขมันในเส้นเลือดแก้หอบหืดบำรุงตับบำรุงไตนะคะอมฤตโอสถ ซองละ100 บาทสุริยันจันทราก็ที่เมื่อกี้นี้แม่ต้มให้ดูเนี่ย สุริยันจันทราสุริยันจันทรานี่ก็คือแก้รูมาตอยแก้ข้อเข่าเสื่อมแล้วก็ช่วยฆ่าเซลล์มะเร็งลำไส้ใหญ่ อ๋ออีเจ๊ช้างมันบอกฉันเป็นกระเทยแก่อีดอกทอง อร่อยด้วยสมุนไพรฉันน่ะอร่อยด้วย อร่อยด้วย อยากโคยใหญ่กว่านี้โกก็แดกอมฤตโอสถซองละ100 บาทสวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ พี่ซื้ออะไรไป อ๋อต้มทั้งซองค่ะต้มทั้งซองค่ะ ใช่ค่ะแบบว่าน้ำเดือดพล่านๆเนี่ยแล้วก็พี่ก็ใส่ลงไปต้มครึ่งชั่วโมงแล้วก็กินแทนน้ำเลยแช่ตู้เย็นกินก็ได้ใส่น้ำแข็งกินก็ได้อร่อยค่ะหวานหอมอร่อย2 ลิตรค่ะ ค่ะ2 ลิตรค่ะแล้วก็พอมันต้มแล้วก็เอามาต้มซ้ำได้หลายรอบนะคะ จ้าสวัสดีจ้า รับสมัครพนักงานนะคะอายุ25ไม่เกิน50นะคะวันละ500 บาทและเดือนละ 15,000 ทำงานตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มค่ะที่ THC คลินิกการแพทย์แผนไทยไม่ได้เอามาทำงานบ้านนะคะเอามาเอาสมุนไพรใส่ซองนะคะ วันละ500 บาทแหละ แล้วก็สนใจก็ไม่ต้องจำไม่ต้องใช้วุฒิค่ะไม่ต้องใช้วุฒิจบอะไรก็ได้ค่ะ ฉันเหรอ น้ำหนักลดเหลือ68จาก80ไปลดเหลือ68ฉันเนี่ย เหลือ68ลดไป12 กิโลกินเนี่ยมหาวัฒนะเนี่ยลดไป12 กิโล อันนี้จ้านี่จ้า แคปหน้าจอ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 สแกนเลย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  QR code ของ LINE ข่าวโหด ID Line @leena.gang Line มี @leena.gang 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 ค่ะแคปหน้าจอแคปหน้าจอสนใจสั่งสินค้าทักไลน์มาเลยนะคะไลน์ข่าวโหดนี่สแกน QR code สแกน QR code แคปหน้าจอสแกน QR code สแกนแคปแคปแคป อายุ20ก็ได้ค่ะ ไม่ได้ทำอะไรมากแค่เอาสมุนไพรใส่ซองเท่านั้นเอง ไม่ได้เอามาทำงานบ้านนะคะเพราะงานบ้านแม่ทำเองหมดค่ะ อย่าเรียกกูป้าไอสัตว์เรียกกูคุณแม่เหรออาจารย์ลีน่า โจอี้บอกว่าเงี่ยน ไม่มีที่ลงยางโดดมันก็แดกสุกสายญาติไง แดกสุกสายญาติแล้วมันจะนอนหลับสบายหายเงี่ยนไงสุกสายญาติมีขนาด10 ซอง300ขนาด10 ซอง200ขนาด50 ซอง500ค่าจัดส่ง100 บาทแคปหน้าจอและทักไลน์มาเลย นะฮะกินแล้วมันจะหายเงี่ยนไงเพราะมันนอนหลับทั้งคืน นอนหลับทั้งคืนไง นี่ไงอภัยสาลีโอสถ ดีท็อกล้างลำไส้ขับประจำเดือน มหาวัฒนารสความอ้วนคัมภีร์ธาตุโอสถกินและตาหวานสุขสายย่ากินแล้วก็จะหายเงี่ยนนอนหลับทั้งคืนหลับสบายกินอาหารอร่อย แคปซูลนี้ก็คือแก้มะเร็งแก้น้ำเหลืองเสีย แก้ริดสีดวงทวารแก้โรคเอดส์แก้โรคซิฟิลิสแคปซูลละ10 บาทรับประทานก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน1แพ็คมี10แคปซูล100 บาทยาหมองนี่ตลับละ150 บาท นะฮะทาแก้ไมเกรนปวดหัวปวดท้องคนที่เป็นมะเร็งเต้านมเน่าๆใช้ยาหมองนี่ทาแล้วหายเน่าไม่ต้องตัดเต้านมทิ้ง คนที่เป็นเบาหวานขาเน่าๆต้องตัดขาทิ้งใช้ยาหมองนี้แล้วไม่ต้องตัดขาทิ้งคนที่เป็นเริมทาก็หายคนที่เป็นสะเก็ดเงินทาก็หายคนที่เป็น งูสวัสด์ทาก็หายคนที่ส้นตีนแตกๆทาแล้วส้นตีนหายแตกส้นตีนเป็นคุณนายคนที่มือแตกๆแพ้น้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างขวดนมทายาหมองนี้แล้วเป็นมือเป็นผู้ดีนะคะแล้วคนที่เป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำทาแล้วหายค่ะ ตลับละ150 บาท15 กรัมค่าจัดส่ง100 บาทโอนเงินมาที่ 0051108 280 กสิกรไทยชื่อบัญชีลีนาจังจันจาจ้า เจ๊ช้างเนี่ยต้องให้มันแดกสุขสายญาติ เขาบอกเดือดมงคลกิจสลดขอขมาเขาบอกรุ่นน้องโหลั่น ด่วนทำเนียบระทึก หนุ่มใหญ่บุกเดี่ยวใช้มีดจี้ร้องมิตรตู่เมียมีชู้กับคนมีสีโอ้โห คนนี้นะคะคุณผู้ชม เมียมีชู้กับคนมีสี สภาสูงเขาบอกลงตัวแล้วนะคะพรเพชรคุมสภาสูงแจกเก้าอี้ประธานกรรมาธิการปลอบใจคนอกหัก บิ๊กตู่เพิ่มผลงาน5 ปีแก้ปัญหาน้ำไม่ท่วมทั้งความสงบจำนำข้าวคอร์รัปชันฟื้นฟูป่า หมอวรงค์ส่งจดหมายน้อยถึงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ร่วมอเวนเจอร์ฉันอ่านผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ่านว่าอเวนเจอร์ใช่ไหม เดือดมงคลกิจสลดขอขมามจพ.วิดวุ่นนักศึกษาโหรับเจอรุ่นน้องถามแรง
คนอื่นเขาเสียหายขนาดไหนครับ
ค่ะพอดีเมื่อกี้อาจจะไลฟ์ตอนนี้อยู่ต่อหน้าศิษย์เก่า ช่วยพูดต่อหน้า น้องๆพี่ๆเพื่อนๆร่วมสถาบันของคุณที่เขายังรักคุณอยู่ได้ไหมคะ เรียนเชิญค่ะ
ตอนนี้เราจะไว้ใจคุณทำงานในสภาได้อย่างไรครับ
เด็กเขายังเรียนไม่จบเขายังคิดได้เลยค่ะ
ปีสี่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเยี่ยมมากน้องเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
สุดนะสุด
อยู่ก็ได้อานิสงส์น่าจะหลายแสนคนด้วยกัน ซึ่งให้ผู้ปกครอง ที่เขามีลูกแล้วก็ไม่มีสตางค์ แล้วก็ไม่ต้องการย้ายที่เรียนเนี่ยได้เรียนในสิ่งที่ใกล้บ้าน อันนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วก็มีหลักฐานยืนยันที่กระทรวงศึกษาธิการค่อนข้างชัดเจน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสื่อมวลชนออกมาอาจจะออกด้านเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอชี้แจงในเบื้องต้น แต่ในส่วนของคลิปตัดต่อ มันเป็นการเล่าเหตุการณ์ในสมัยที่ผมเรียนตอนอายุ 15 ขวบ ตอนนี้ผมอายุจอมเกล้าพระนครเหนือ 50 กว่าปีใช่ไหม50 60 ปีแล้ว ผมพูดในสมัยที่มหาวิทยาลัยเนี่ยมีอายุ ตอนนั้นประมาณ 30 ปีปลายๆด้วยกัน เป็น เขาเรียกเป็นมุมมองส่วนตัวเป็นมุมมองส่วนตัวเป็นประสบการณ์ส่วนตัว ซึ่งไม่เกี่ยวกับมหาวิทยาลัย ซึ่งไม่เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยตอนนั้นไม่ใช่มหาวิทยาลัยตอนนั้นเป็นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ซึ่งไม่เกี่ยวกันเพราะฉะนั้น ในสมัยวัยรุ่นทุกคนก็คงผ่านเหตุการณ์วัยรุ่นมานะครับ ทุกคนก็เคยเจอทั้งสิ่งดีสิ่งไม่ดี มาในชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ย มาทำหน้าที่ตัวแทนปวงชนชาวไทย ทำผิดก็ต้องยอมรับผิดนะฮะทำผิดต้องยอมรับผิดอะไรที่กระทบกระทั่งไปผมก็ต้องขออภัยส่วนการ ล่ารายชื่อถอดถอนผมจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ถ้าน้องๆพี่ๆ จะดำเนินการต่อผมก็ไม่ว่าอะไรก็เป็นสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ ส่วนผมมองว่ามันยังมีเวลานะครับก็อยากให้ พี่น้องที่เป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือหรือรั้วแสดำของพวกเราเนี่ย ดูผมทำงานสักระยะหนึ่งนะครับ ผมเองเนี่ย
ข้างหลังเอาอีกไหมครับ โอเคครับ ยกมือคุณมุจิตยกมือ โอเคขอบคุณครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ